สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nobel Home and Garden ของเราอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ พืชที่เราเห็นตามท้องนานะคะ ก็คือผักกะแยงหรือผักแขยงค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ภาษาถิ่นแต่ละที่นะคะ ผักกะแยงก็จะเป็นผักที่มีกลิ่นนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าเป็นเมนูที่เรานิยมเอาผักกะแยงมาใส่ในอาหารเนี่ย ก็จะเป็น เมนูต้มปลานะคะ หรือว่า จะเป็นเมนูแบบอีสานนะคะ คนอีสานก็จะนิยม เอาผักกะแยงนะคะ มาใส่ในอาหารหลายเมนูเลยค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ผักกะแยงเนี่ยเราจะเห็นเขาอยู่ตามท้องนาเนี่ย คือช่วงที่ ประมาณหน้าหนาวนะคะ ที่ น้ำในนาเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ แต่เนี่ยคือถ้าอยากกินแบบผักกะแยงนอกฤดูกาลเนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องปลูกเขานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ช่อง Nobel Home and Garden ของเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการปลูกผักกะแยงในบ่อซีเมนต์นะคะท่านผู้ชม อันนี้เราก็จะ สามารถที่จะมีผักชนิดนี้ไว้รับประทานได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ นี่เขาก็จะออกดอกค่ะท่านผู้ชม ดอกของเขาจะมีลักษณะเป็นดอกสีม่วงเล็กๆค่ะ แต่ใบของเขา นะคะมีกลิ่นเลย ขนาดอยู่ใกล้ๆนะคะ ยังไม่ได้เด็ดเลย ยังมีกลิ่นนะคะ ทีนี้วิธีการขยายพันธุ์ง่ายนิดเดียวค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเด็ดกิ่งของเขานะคะ แล้วก็ปักชำลงไปในดินนะ แล้วทีเนี้ยพอต้นเขาติดรากออกรากแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมก็ใส่น้ำให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ จำลองบรรยากาศเหมือนเขาอยู่ตามทุ่งนา ที่เขาปลูก ที่เขาเกิดตามธรรมชาติที่อยู่ ในนาข้าวอะค่ะท่านผู้ชม เขาจะต้องการน้ำนะคะ มีน้ำพอให้เขาได้ หล่อเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เขาสดชื่นแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงหน้านาเนาะที่มีน้ำขังในทุ่งนาค่ะ ถ้าท่านผู้ชมก็ถูกใจนะคะ คลิปของช่อง Nobel Home and Garden ของเราก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะนำสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับทั้งหลายมาฝากท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ